ถาดละเท่าไหร่คะ
ถาดละ 150ค่ะ
เดี๋ยว อันนี้คืออะไรคุณแม่
อันนี้มนุษย์ต่างดาวมาจากดาวอังคา
อ๋อติม
ร จ้าเดี๋ยวจังเว้ากันจ้าจ้าจังเว้ากันคุณละวันเสาร์ยังพ้อกัน
เอาตำถาดนึง
เข้าใจค่ะ
ตำถาดเมื่อวานใช่ไหม
ค่ะ
เออตำถาดเมื่อวานคุณแม่ไปจัดการ
เดี๋ยวแม่จะบินไปตำก่อนนะ
บินไปตำ
มาจากบ้านไหนนี่ลูก
บ้าน ซาบ
<laughs> ฮะ
พอบ่หูจักซื้อบ้านเจ้าของ
เอาก็
จังเหลียวเบิงเขาอยู่
หลายๆบ้านเลยอะ
เอาหลายบ้านมาร่วมกันบ่โอนัดพบกันใช่ไหม
หลายบ้านจ้า ค่ะ
นัดพบหน้าอำเภอไหม
ค่ะ
หูจักบ่นัดพบหน้าอำเภอมันคือหยัง
เป็นยังไง
ความรักความรักเจ้าค่ะ จู่ๆก็มาไม่ทันตั้งตัว
เออ
เพียงพบหน้าตาสบตาบังเอิญรักมากออกตามืดมัวแต่เนาะนัดพบหน้าอำเภอเนาะ เดี๋ยวแม่ไปตำก่อนนะคะลูก แม่บินแม่เป็นมนุษย์ต่างดาวมาจากดาวอังคารนะ มาจัดจานใช่ไหมนา
ตำถาดกับอะไรลูก
เอา
เรืออย่างเดียวตำถาดก่อนเนาะ
ตำถาดก่อนนะคะ
เพราะว่ามันเยอะ
ฮะ
ตำถาดมันเยอะไงสามคนก็
อะไรแค่ก็ยังว่าน่ะเนาะสามคนก็คุ้มแล้วเนาะ
อันนี้ เออ เออโอเค
ตำหลาดถูดค่ะ
เออ อ๋อมาจากดาวอังคาร
ใช่
มนุษย์ต่างดาวเหรอ
แม่ตำไม่ยากนะมันยากอยู่กับคนจัดถาดนะ
เออ
แม่ก็ตำก็เสร็จแล้วนี่ ก็รอถาดนะ
โอ้วันนี้ธีมสีเขียวเนาะ
เอาแต่ปากแดงนะปากไม่ได้เขียวนะ
เอ อ นี่นะครับ
อ่ะแม่สวยไหม
สวย
สวยขึ้นเมื่อวานนี่บอกเก่ง
สวย
เมื่อวานนี้กับวันนี้วันไหนสวย
วันนี้สวย
วันนี้สวยนะ
เออเดี๋ยวจะพาไปดูใกล้
เอ้า ยังประทันในแง้งเบนมึงจะของเยอะ แม่สวยบ่แม่นา
สวยค่ะ
ฮาลาฮัดเดียวกันฮะ
ๆโจ อาตามครับ
รอถาดค่ะเพราะว่าแม่ตำไม่ยากหรอก
อ๋อแล้วเถอะ
สวยที่สุดในจักรวาล
นั่น อันนั้นก็นะ
เออโอ้ยเนาะสวย
นางฟ้ายังอายนะเนี่ย
ใช่โอ้ยโบนี่เนาะ
โอ้พ่อรูปงา
นี
ม
่
เอา พ่อลองเพลงนางฟ้ายังอายได้ปะ
อ่ะ
พ่อลองเพลงนางฟ้ายังอายได้วันวางได้ นางฟ้ายังอายตะกี้พ่อลองอยู่ดิ ลองให้ฟังแน่ นางฟ้ายังอาย มาไหนฮึ
ใครร้องใครร้องเพลงนี้
สายันสัญญา
อืม
เอามันวางเลยฮึพ่อกินที่แรกอะ นางฟ้ายังอายไหม เอาวุธไม่มาจัดผักช่วยไม่นานอ่ะ อ๋อเหรอ
ไปลวกลูกชิ้นจ้า
อ๋อแล้วก็ได้ห้ามากิน
ลวกลูกชิ้นกับหมูยอ
อะไร ได้ เห็นแล้ว เห็นแล้วจ้า เห็นแล้ว โอ๊ยมันก็กลุ่มบ่ได้เนาะสู จะเป็นยากลำบาก จะเป็นเตงให้กูยาก เอ้าลูกชิ้นใหญ่อยู่ไหนเนี่ย
ลูกชิ้นปิงปอง
อันละก็นะฮอม
วิแม่มันสวยอ่ะ
เอาสวยจริงๆไหมถูกแดดสวยไหม
มันเหมาะกับแม่เออ
กันละ เอ้ยมันก็ก้มไม่ได้เนาะเก่ง ปันว่าอันห่วงมงกุฎสิลูกเนาะโอ๊ยแต่ละฮอม
ยิ่งลำบากกว่าเก่าอีก
ลำบากกว่าเก่านะคะ
แต่ความสวยไงเราทำได้เราเป็นมนุษย์ต่างดาวอุ้ยแม่โดนแดดมันสวยว่ะ
ก็สีเขียวกับแดดมันถูกกันเนาะ
ป้าสะท้อนแสงบักคักเลยนี่นี่นี่โอ้ โห ตำถาดนะครับน้องๆตามมากินตำถาด
ตำลาดถูดค่ะ อันนี้ลวกไว้แล้วนี่เนี่ยต้องไปซอยใหม่นะเนี่ย
จ้า
มันทำไมหนาจัง มันหนาจัง เอาแม่
เนี่ยเดี๋ยวเราจะผ่าหั่นแม่มาวางไว้เราจะหั่น
เดี๋ยวแม่จะหั่นเองเพราะว่าเราลวกแล้วไงนี่
เออ จ้า เออมันบังแดดให้แม่ได้นะ
เดี๋ยวก็เลิศนอ
เออเห็นไหม
โอ้แม่จำได้แล้วนางฟ้ายังอายน่ะ
มา
โอ้ยอดกัลยาเจ้าเกิดมาจากไหน จึงผุดผาดบาดใจงามยิ่งกว่านางใดทั่วในแผ่นพื้นโลกาหรือเจ้าหนีเมืองอินไม่ทวินใยดีหลบหลีหนีเทวดาแล้วมาลงเพลินเดินอยู่ในโลกา
อุ้ย
มนุษย์เลยนอนภาวะนึกว่านางฟ้าลงมาให้ชม
อืม
งามล้ำเหลือคำจางปากคอคิ้วกลางตาหูและดูเหมาะสม
สุดยอด
อกตึงพึ่งพายุชายไม้ ชม บัวตุ่มเต็งตึงเหมือนมีไข่กลึงดังสองเต้ากลมยามไว้สะเทือนทั้งกายทั้ง ใจกาย ทำไมถึงงามนักหนา นางฟ้ายังไม่กล้าชมสร้างมนต์อันใดถึงใดจะมานอนชมเพียงแม้แต่กายเพียงแม้แต่ปลายเส้นผมถ้าได้ชมคงนับว่า บุญ
อุ้ย
เพลงอะไรไม่รู้ เก่งรู้ไหมเพลงอะไรเนี่ย
นางฟ้ายังอาย
ฮัลลากะจือ
เออ
นี่เลยนางฟ้ายังอายนะ
ตำถาดบินนะครับเมนูวันนี้ โอ้เออเออเป็นนางฟ้าต้องนางเอกนะนี่การลวกเออ สวยอ่ะ
อุ๊ยไม่ตำเลย
วันเด็กใส่อีกนะวันเสาร์อ่ะ
ฮะ ให้ใส่เหรอ
เออท่าย่อนะครับ
มันก้มไม่ได้อ่ะ แล้วขาดอะไรนะ
มันต้องคาดไว้ตรงไหน
ไม่รู้อ่ะ
เออไว้ตรงนี้แหละ หาอะไรอีกคุณแม่
ก็หาที่มันเหมาะ
ไป
เพราะหมูยอเราจะใส่อีกตรงนั้นแล้วไง
ใช่ครับถูกต้องมา เออตึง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  นางฟ้ารถแห่ได้ไหม
ได้ กระเทยบ้านใดปาดปาดมาหลายคักแน่ มื้อนี้มีรถแห่มาเต้นกันมันมันกระเทยน้อยกระเทยเฒ่ามาแต่งตัวอวดกันกระเทยอ้วนกระเทยแหงมาออกสเต็ปแข่งกันกระโดดเดาเกาซา
เนี่ย
ใส่เพลงมันมันเราใจพวกเธอเคยได้ฟังไหมเพลงเนี้ย บ่เคยพะนะ
ก็เขาบอกเคยฟังเนาะ เพลงไม่ดังเนาะ
เนาะเพลงมาดัง ผู้บ่าวบ้านนี้ก็มีแต่คนหล่อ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 ก็ใจได้บ่นอผู้บ่าวคอเหล่าขาว
นี่
เต้นกันง่ายงองบ่ต้องห่วงดอกผู้สาวลืมความทุกโศกมาเต้นกันยาวยาวกระเทยสิป้อนเหล่าขาว เมาแล้วไปยาวหน้ารถแห่ ก็สิต่ำซ่านี่เพราะว่า แม่นายังจัดของยังไม่เสร็จ
เออจะได้พอดีใช่ไหม
อันนากัน อ๋อเหรอไข่เยี่ยวม้าได้หรือยัง มาวาดลวดลายสายสะโพกแข่งกันมาเดากันมันมันกดดันมานานดนตรีสโลมาเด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 าใส่กัน กระเทยไทยบ่ไหววัน
อืม
ให้รักกันเด้อเฮา กระเทยหน่อยกระเทยเฒ่ากระเทยอ้วนหัวโปกกะมีผมยาวกะลาย นมเพิ่นกะจักเอาหยังหยัดย่ำเต้นสะบัดกะหลุดลงหอดแอบ เมาแล้วกะแลตู่ไล่ซุยเมาแล้วกะแลตู่ไล่ซุยโลกโจกลอยคุยกระมวลกันเฮฮา มื้อนี้ร่วมตัวกระเทยเลี้ยงหน้ากระดานกระเต็นหมาหยอกหา เมาแล้วอย่าตีกันเด้อสู่เมาแล้วอย่าตีกันเด้อสู่ร่วมกันเป็นหมู่อย่าไปกันญาติผู้ชายเด้อค่ะเด้อค่ะ
อืม เอาอะไรอีก
เป็นนางงามก็ต้องเคียมเนาะ
ใช่
ยันมงกุฎมันหลุด ต้องใส่อันนี้เยอะๆเพราะว่าเครื่องพวกนั้นมันจะอยู่ในนั้นแหละ
ใส่เส้นมะละกอนะครับ มันอยู่ในถาดเรียบร้อยแล้ว
อันละกันหอม หอมไม่เก่ง
หอม
เรากินไหม
เรากินไหมกินอีกแล้วเมื่อวานก็กิน เสร็จยังครับถาดมาเลยแม่
เสร็จแล้วจ้า
มาแล้วนะครับ ตำถาดบิน นี่ ทุกคน
เฮ้ยครกมันสุดยอด
หืม
สีสันมัน
พวกนี้แบบสุดยอดอ่ะ
สุกเทือมันจืดโพด มันบ่เผ็ดบ่
มันกับฟาวเนาะมีนา
แม่เอาอันนี้ใส่ให้แน่
อะไรอ่ะ
ถั่วไอเนี่ยเม็ด กระถินน่ะ
โอ้มันเป็นลวกๆก็ช่างมันเฉยใช่ไหม
นิดหน่อยนิดหน่อยสร้างสีสัน
เออ มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ มาจากดาวอังคารเลยนะลูกกินให้อร่อยนะคะ
ค่ะ
ฮัลโหล
ให้จ่ายเงินเลยไหมแม่
อ่ะก็แล้วแต่เธอไม่จ่ายก็แล้วแต่เธออันละนะ
เอาจ่ายตอนนี้แล้ว
เอาจ่ายตอนนี้เลย เออ กลัวไม่ได้จ่าย
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
อันนี้
เดี๋ยวพอกินเสร็จแม่หวยทวงเอาอีกบอก
<laughs> ก็แบ่งกันนะจานนะอย่าใส่อย่าใช้คนเดียวนะคะเขาไม่ให้ใช้คนเดียวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เอาผักให้ลูก
ไม่น่าเอาผักนะ เยี่ยมเยี่ยม FC ก่อน
เขาอ่ะมาเบิ้งตั้งแต่เบิ้งหลายมือแล้ว
ดีเอาเขาก็มีหมู่บ้านนี่ด้วยนี่
บอเบิ้งหลายมือแล้วอันนี้มาใหม่ก็เลยฟังมากิน
ตี
อืม
เบิ้งไว้หลายมือแล้วว่าสิมา
อ๋อเหรอ อันเดี๋ยวอันแม่มายืนเบิ่งแค่นี้แหละตอนกินแม่ก็สิลบๆไปเพราะว่าพวกเธอ อันพวกเธอสิอายกิน อ่ะพี่จอน